ตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกรรับ ห้าพัน บาท ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีต่างธนาคารให้เกษตรกรอีก เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ คน จาก เฟซบุ๊ก ของธกส.สาขาสิงห์เคียงคู่รู้ค่าประชาชน โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้การโอนเงินจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร สาม เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประจำเดือนพฤษภาคม สำหรับเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารอื่นทั่วประเทศ โอนเงินวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม จำนวน หกหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ ราย ส่วนที่ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเงินงวดที่สองจะเข้าวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์และสถานะได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่านทางแอปพลิเคชันเกษตรกรดิจิทัล ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารสั้นๆเองนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ